เขาว่ากันว่าไปลดการทำงานของ CPU ตอนที่ Maximum ไม่ให้ทำงาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม แล้วจะทำให้เครื่องทำงาน smooth ขึ้น จริงหรือ
ช่วงเวลาต่อจากนั้นไป
นี้ไป หนึ่งสี่หนึ่งสี่ Plus ภูมิใจเสนอ
เสพสื่อวันละนิด
จิตแจ่มใส
ไม่ใช่จิตวิปริต
อุ้ย สวัสดีครับ ผมนายหมอคอมสิทธิโชคนะครับ ช่วงนี้มีจริงหรือจากผมหลายอันแล้วนะครับผมเพราะว่าไปฟังคลิป YouTube ไปอ่านจากใน Google มา เขาบอกลองตั้งค่าแบบนี้สิทำให้เครื่องนะครับ โดยเฉพาะ Notebook หรือ พี ซี ที่มีการทำงานโหลด CPU ไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็มเนี่ย มันจะทำให้เครื่องมีอาการกระตุกบ้าง หรืออาการหน่วงๆช้าๆไปบ้าง ลองไปตั้งให้ Maximum CPU เมื่อทำงานไปถึง หนึ่งร้อยเนี่ยไม่ถึง หนึ่งร้อย ให้อยู่ที่ เก้าสิบ บ้าง แปดสิบ บ้าง อ่าเขาแนะนำที่ เก้าสิบ เนาะแล้วเครื่องจะทำงานได้ดีมากขึ้นและร้อนน้อยลงด้วยจริงหรือเปล่าอืมคุณลองตั้งดูนะ <laughs> แต่สำหรับผมลองตั้งดูแล้วก็อืมอืมไม่ค่อยรู้สึกนะ แต่ก็จะลองใช้ดูอีกสักพักหนึ่งอ่ะโอเคครับ ตั้งอย่างไรครับผมอ่ะอันนี้เหมาะสำหรับคนที่ใช้งานเครื่องหนักๆนะ เพราะว่า CPU ถึงจะโหลดไปถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะโอเคครับ ก็ต้องไป edit power plan นะครับ โดยปกติเนี่ยเราจะใช้ในส่วนของอารูปแบบของ power option เป็นรูปแบบของ balance เป็นค่า default ของ Windows สิบ นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวผมลองไปตั้งดูดีกว่าว่าเราจะไป edit power plan ตัว balance กันดูอ่ะผมกด start menu
Start Windows Search Windows
อ่าแล้วผมให้พิมพ์คำว่า power อ่าแต่จริงๆผมพิมพ์คำว่า edit เลยดีกว่า e d I T E echo D delta I India T tango
E
E D I
I I Note T Edit Power Pan Control Panel Press right to Switch T V หนึ่ง
T ของผม
Off หนึ่ง Level หนึ่ง
เจอเลย edit power plan อยู่ใน control panel นะครับ เพื่อนๆ ถ้าไม่เจอให้กดลูกศรลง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 จนเจอตัวนี้นะ
File Edit Power Pan Control Panel Press right
edit power plan อ่า enter ไปครับ edit power plan กัน
File Explorer Power Options Windows Change One Power Settings Link Alt plus C Alt plus C
อ่าโอเคครับ อยู่ตรงนี้ปุ๊บแท็บมาครับ
Cancel button
อ่ามี cancel แท็บมาครับ
Up band toolbar toolbar up to Power Options
อ่าจริงๆ เมื่อกี้ต้อง shift tab ไปนะ แท็บมาครับ
Address colon Control Panel
แท็บมาครับ
Search box Edit Search
แท็บมาครับ
Turn off the display colon วงเล็บเปิด on battery วงเล็บปิด Combo box สี่ห้า minutes colon
ตรงนี้ก็เป็นการตั้งค่าทั่วๆไปนะครับว่าจะให้มีการปิดหน้าจอปิดเครื่อง หลังจากก็คือให้เครื่องอยู่ในโหมด sleep นะ หลังจากเป็นเวลากี่นาทีเมื่ออ่ะเดี๋ยวเราเราฟังกันทีละอันเลยดีกว่า
Turn off the display colon วงเล็บเปิด on battery วงเล็บปิด Combo box สี่ห้า minutes colon
อ่าตัวนี้จะให้หน้าจอเนี่ยมีการอ่าดับลงไป on battery ด้วยนะ หมายความว่าใช้แบตเตอรี่ของอันนี้ Notebook Notebook จะมีค่านี้ด้วย หลังจากกี่นาทีตรงนี้ สิบห้า นาทีคุณสามารถเลื่อนขึ้น
สิบ minutes
เลื่อนลง
สิบห้า minutes
เพื่อเพิ่มหรือลดได้นะครับ แท็บต่อครับ
Turn off the display colon วงเล็บเปิด plug in วงเล็บปิด combo box สามสิบ minutes colon
อ่าให้หน้าจอดับลงไปหลังจากกี่นาทีเมื่อใช้งานแบบเสียบปลั๊กไว้นะครับผม ของผมตั้งไว้ สามสิบ นาทีจะเพิ่มหรือลดก็ลูกศรขึ้นลด
ยี่สิบห้า minutes
ลูกศรลงเพิ่ม
สามสิบ minutes
เวลานะครับ minute หมายถึงนาทีนะครับผม โอเคครับ แท็บต่อครับ
Put the computer to sleep colon วงเล็บเปิด on battery วงเล็บปิด combo box สามสิบ minutes colon
อ่าให้เครื่องเนี่ยเข้าสู่โหมด sleep อ่าถ้าใช้แบตเตอรี่นะ ใช้แบตเตอรี่ก็คือไม่ได้เสียบปลั๊กนะครับ หลังจากตรงเนี้ยกี่นาทีถ้าเราไม่ได้ใช้งานเนาะก็สามารถกดลูกศรขึ้น
ยี่สิบห้า minutes
ลูกศรลง
สามสิบ minutes
เพื่อเลือกได้นะครับ ว่าคุณจะให้เข้าสู่โหมด sleep หลังจากที่คุณไม่ได้ใช้เนี่ยเป็นเวลากี่นาที แท็บต่อครับ
Put the computer to sleep colon วงเล็บเปิด plug in วงเล็บปิด combo box หนึ่ง hour colon
อ่าก็เหมือนกันแต่อันเนี้ยให้คอมพิวเตอร์หลังจากที่ไม่ได้ใช้งานต่อเนื่องเลยกี่นาทีกี่ชั่วโมง หลังจากที่คุณคุณใช้ในรูปแบบของการเสียบปลั๊กอ่านะครับผมเสียบปลั๊กก็คืออ่าต่อเสียบปลั๊กนั่นแหละอืม
สอง hours
อ่านี่ครับลูกศรลงเพิ่ม
หนึ่ง hour
ลูกศรขึ้นลดนะครับ เอาเป็นที่คุณสบายใจและชอบนะ แท็บต่อครับ
Power options window change advanced power settings link Alt plus C Alt plus C
อ่าให้แท็บมาจนเจอหัวข้อนี้ครับผม
Change advanced power settings link focus read only Alt plus C Alt plus C
อ่าเนี่ยหรือกด alternate C ก็ได้นะครับ หัวข้อนี้เลย
Change advanced power settings link
Change Advanced Power Setting Space Bar ไป
Space Power options dialog Advanced settings property page select the power plan that you want to customize and then choose settings that reflect how you want your computer to manage power จุด Combo box เก้าสิบ Turbo Boost Active Colon
อ่าผมมีการไปเปลี่ยนชื่อจาก Balance นะครับ เป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Turbo Boost นะก็คือโดยปกติการทำงานของ ซี พี ยู ณ ปัจจุบันน่ะเขาก็จะมีการทำงานที่เราบอกว่า ซี พี ยู แบบ ไอ สาม ไอ ห้า ไอ เจ็ด อ่าความเร็วอยู่ สองจุดแปด กิกะเฮิรตซ์และ Turbo Boost ไปได้ถึง สี่จุดสอง สี่จุดเจ็ด สี่จุดแปด กิกะเฮิรตซ์หมายความว่า ซี พี ยู ก็จะมีการ boost ขึ้นไปในตอนที่คุณอาจจะมีการใช้งานทรัพยากรของเครื่องหนักๆ อย่างเช่นแปลงแปลงฟงแปลงไฟล์หรืออะไรที่มีการใช้ ซี พี ยู มากกว่า หนึ่ง หัว สอง หัว สาม หัวช่วยกัน เขาก็จะทำงานอาจจะโหลดไปถึงถ้าเต็มร้อยเนี่ย เครื่องเราก็จะรู้สึกว่าร้อนมาก การทำงานของพัดลมอาจจะมีเสียงขึ้นมาได้นะครับ โอเค ตรงเนี้ยค่าเนี้ยดูว่าอยู่ที่ balance อยู่หรือเปล่า ถ้าอยู่ที่ balance อยู่แล้วถูกต้องอยู่แล้วนะครับ ซึ่งโดยปกติตรงนี้ก็อยู่ที่ balance ไม่งั้นคุณอาจจะต้องไปที่ Mobility Center เพื่อเปลี่ยน Power Plan ให้กลายเป็น Balance ผมแนะนำ Balance นะครับ เพราะว่าการทำงานของ ซี พี ยู เนี่ยจะค่อนข้างที่จะทำงานได้ดีและโอเคเสถียรสุด คือไม่ได้เป็นแบบประหยัดพลังงานเนาะ หรือไม่ได้เป็นแบบเออเขาเรียกว่า การทำงานแบบเต็มเหนียวเลย อันนั้นไม่เอาเป็นแบบ balance พอดีพอดีดีกว่า อ่ะ แท็บมาครับ
Preview on battery colon สิบ minutes arrow หนึ่ง of หนึ่ง level สอง
อ่า โอเคครับ ให้เราแท็บมาครับ
OK button
อ่าขออภัยเลยเลยเลย Shift Tab คืนมาอยู่ที่คำว่า
Advanced settings property page select the power plan that you want to customize and then choose settings that reflect how you want your computer to manage power จุด Preview on battery colon สิบ minutes
จริงๆ คุณแท็บมาเนี่ยจะอยู่ที่ Tree View แล้วนะครับ คราวนี้เขาบอก on battery ใช่ไหมครับ เรากดลูกศรลงมา
Plug in colon ยี่สิบ minutes
ตรงเนี้ยพูดง่ายๆ จะเป็นการเซตค่าย่อยๆ ที่ละเอียดมากๆ แต่เราจะไปหัวข้อของ CPU ครับผม ลูกศรลงมา
Level ศูนย์ Internet Explorer colon หนึ่ง of หนึ่ง Desktop Background Settings colon
อ่ามี Internet X มี Desktop Background ด้วยลูกศรลงมา
Wireless Adapter Settings colon หนึ่ง
เนี่ยเซตเกี่ยวกับ
of
Wireless Adapter ได้ด้วยลูกศรลงมา
Sleep colon หนึ่ง of หนึ่ง Level ศูนย์
นี่ Sleep ลูกศรลงมา
U S B Settings colon หนึ่ง of หนึ่ง Level ศูนย์
มีเกี่ยวกับการจัดการพลังงานของ ยู เอส บี ด้วยนะ ลูกศรลงมา
P C I Express colon หนึ่ง of หนึ่ง Level ศูนย์
โอ้โห การ์ดจงการ์ดจอ พี ซี ไอ Express อะไรพวกพวกนี้หรือว่าจะเดี๋ยวเดี๋ยวนี้ พี ซี ไอ ก็เอามาใช้เกี่ยวกับเรื่องเอ่อ เอส เอส ดี ด้วยเนาะอ่าโอเคครับ ลูกศรลงมาครับ
Processor Power Management colon หนึ่ง of หนึ่ง Level ศูนย์
นี่ Processor Management คือเราผมต้องบอกว่าเพื่อนๆที่จะมาตั้งค่าตรงเนี้ยอาจจะต้องรู้นิดนึงนะว่ามาตั้งค่าตรงไหนก็ต้องมาตั้งค่าที่เดิมให้ได้ ดังนั้นตรงที่ผมไม่ได้พาไปตั้งอ่ะถ้าคุณอยากจะลองตั้งเล่นก็ต้องจำให้ได้ว่าตั้งอะไร เพราะว่าบางอย่างเออผมเองก็ไม่ได้เล่นทุกอย่างเนาะเพราะว่าบางอันก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกัน ต่อการทำให้เครื่องมันอืดมันช้า แล้วก็อาจจะทำงานได้ผิดปกติได้ โอเคดังนั้น ตรงนี้ถ้าคุณจะมาตั้งตามผมก็อาจจะต้องระมัดระวังและก็เขาเรียกว่ายอมรับกับการที่เครื่องอาจจะมีปัญหาได้นะครับอ่ะอยู่ที่ processor ตรงนี้ครับ ลูกศรขวา
Expanded ศูนย์ Items
อ่า expand ขยายมาผมใช้ N V D A ร่วมกับ พี พี Tip นะครับ ลูกศรลงมา
Level หนึ่ง Minimum Processor State colon หนึ่ง of หนึ่ง
อ่า minimum processor state ตรงนี้หมายความว่าอ่า CPU ที่ทำงานที่น้อยที่สุดเนี่ยเราเราไม่ยุ่งแล้วกันมันน้อยอยู่แล้ว ห้าเปอร์เซ็นต์เองนะครับ ลูกศรลงมา
System Cooling Policy colon หนึ่ง of หนึ่ง Level หนึ่ง
อ่าเกี่ยวกับเรื่องพัดลมระบายความร้อนของเครื่องอีกมีจัดการได้ด้วยนะ ลูกศรลงมาอีก
Maximum Processor State colon หนึ่ง of หนึ่ง Level หนึ่ง
อ่าผมมาสนใจตัวนี้แหละครับ maximum processor โปรดฟังอีกครั้งหนึ่ง
Maximum Processor State colon หนึ่ง of หนึ่ง Level หนึ่ง
maximum processor นะครับ ให้กดลูกศรขวาเพื่อขยายออกมาอีก
Expanded ศูนย์ Items
อ่า expand ขยายมาแล้ว กดลูกศรลงมาครับ
Level สอง on Battery colon เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Arrow หนึ่ง of หนึ่ง
นี่ผมตั้งไว้แล้ว ของเพื่อนๆจะเป็นคำว่า หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ของเพื่อนๆจะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ ให้กดลูกศร ขวาเข้าไปตอนนี้เราอยู่
Level สอง on battery colon เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ arrow หนึ่ง of หนึ่ง
ตรง maximum processor นะครับ on battery power อันนี้หมายถึง Notebook จะมีตัวนี้เนาะผมตั้งไว้ที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์นะครับเพื่อนๆครับผมอ่าก็หมายความปกติของเพื่อนๆจะเต็มร้อยเลยอ่าเขาก็จะทำงานแบบเต็มเหนี่ยวของ CPU ที่ทำได้ก็จริงๆก็ดีเนาะแต่ว่าในบางครั้งถ้าใครใช้เครื่องหนักๆ แล้วจะรู้สึกเลยว่าเครื่องมันจะร้อนจี๋พัดลมทำงานหนักรวมถึงบางครั้งเครื่องมีอาการอืดนะเพราะว่า CPU ทำเต็มจนตัวเองเต็มขอบสุดเลยเนี่ยอ่าดังนั้นเขาว่ากันว่าลดลงมาหน่อยเหลือสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ก็จะช่วยทำให้เครื่องร้อนน้อยลง แล้วก็เครื่องไม่มีอาการค้างๆอืดๆสะดุดนะสำหรับเวลาที่เครื่องร้อนอ่ะวิธีแก้แก้ยังไงให้กดลูกศรขวาหนึ่งครั้ง
On battery colon เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ edit left arrow selected เก้าสิบ
อ่า เขาบอก edit เก้าของคุณจะเป็นอย่างนี้
เก้าเก้าสิบแปดเก้าหนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย ของคุณเป็น หนึ่งร้อย ใช่ไหมครับ ของคุณเป็น หนึ่งร้อย ให้กดลูกศรลงจนเหลือ เก้าสิบ ครับผม
เก้าสิบเก้าเก้าสิบแปดเก้าสิบเจ็ดเก้าสิบหกเก้าสิบห้าเก้าสิบสี่
ลงนะครับลงไปเรื่อยๆ ลูกศรลงลง
เก้าสิบสามเก้าสิบสองเก้าสิบเอ็ดเก้าสิบ
ลงจนเหลือ เก้าสิบ ครับ พอลงเหลือ เก้าสิบ แล้วแท็บไปที่ปุ่มโอเค
OK button
space bar ไป
ส off สองเจ็ดจุด
อ้าว เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวนะครับ
Edit Edit Pan Settings Power Options Window Change One Power Settings Link All Plus
อ่า เราจะกลับมาหน้านี้เหมือนเดิมก็คือหน้าที่อยู่ที่ปุ่ม Change อ่า หน้า หน้าที่มีลิงก์ Change
Power Options Window Change One Power Settings Link All
เราจะอยู่ที่ Change Advanced Power Setting คุณ Space Bar เข้าไปใหม่อีกครั้งหนึ่ง
Space
อ่า
Power Options Dialog Advanced Settings Property
แล้วแท็บมาที่ ที วัน Preview
Preview on battery colon สิบ
อ่า Preview อีกนะครับ แล้วเลื่อนลูกศรลงมาหา Processor Management ตัว CPU นั่นอีกครั้งหนึ่งครับ ผม
Plug in colon level ศูนย์ Internet F
ลูกศรลงมา ลูกศรลงมา
Desktop Background Setting Wireless Adapter Set Sleep colon หนึ่ง off U S B Setting P C I Express colon หนึ่ง off หนึ่ง Processor Power Management colon หนึ่ง
ลงมาเรื่อยๆนะครับ
off หนึ่ง Level ศูนย์
Processor Power Management ตัวนี้นะครับ Processor Power Management
Processor Power Management colon หนึ่ง off หนึ่ง
ลูกศรขวาเข้าไป
Expanded ศูนย์ Item
ขยายออกมานะครับ แล้วก็ลูกศรลงไปหา
Level หนึ่ง Minimum Process System Cooling หก Maximum Processor State colon หนึ่ง
Maximum Processor นะครับ ลูกศรลง สองสาม ทีนะครับ เจอตัวนี้แน่นอน Maximum
สิบ Maximum Processor State colon หนึ่ง off หนึ่ง Level หนึ่ง Expanded ศูนย์
ลูกศรขวาเข้าไปครับ
Item
แล้วคราวนี้ลูกศรลงมา
Level สอง on Battery colon เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Arrow หนึ่ง off
On Battery Power ของคุณเนี่ย ก็จะเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์เหมือนผมแล้ว อ่ะ แล้วอีกตัวหนึ่งครับ ตัวสุดท้ายที่ผมพาตั้งวันนี้ก็คือ
Plug in colon เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Arrow หนึ่ง off หนึ่ง Level สอง
Plug in นะครับ หมายถึงเสียบชาร์จ เสียบ เสียบใช้งานเนี่ย เสียบสายใช้งาน เสียบไฟใช้งานนะครับผม ของคุณก็จะเป็น หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยครับ วิธีการไปแก้ของผมเป็น เก้าสิบ แล้วเพราะผมตั้ง ลูกศรขวาเข้าไปครับ
Plug in colon เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ Edit left arrow selected เก้าสิบ
เนี่ย ตอนเนี้ย อ่ะ
เก้า เก้าสิบ Unselect
เดี๋ยวนะครับ ขออนุญาตเอาใหม่นะครับ
OK Level หนึ่ง Maximum Processor Level สอง
โอ้โอเค
on battery colon เก้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับขออภัยครับ
Plug in colon เก้าสิบเปอร์ Plug in
อ่า plug in
เก้าสิบเก้า
โอเคอยู่ที่
หนึ่ง
อยู่ที่ตรง plug in หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์
หนึ่งร้อย
อยู่นะครับ
หนึ่งร้อย
หนึ่งร้อย คุณเข้ามาเนี่ย ลูกศรขวาเข้ามาเป็น หนึ่งร้อย นะครับ ให้กดลูกศรลงจนเหลือ เก้าสิบ
เก้า เก้าสิบแปด เก้าสิบเจ็ด เก้าสิบหกเก้าสิบห้าเก้าสิบสี่เก้าสิบสาม
ลงมาลงมาครับลูกศรลงมา
เก้าสิบสอง เก้าสิบเอ็ด เก้าสิบ
พอถึง เก้าสิบ แล้วแท็บมาที่ปุ่มโอเค
OK button Space Edit Pan Settings Power Options Window
Space Bar ไปนะครับ แล้วปิดหน้าต่างนี้ด้วย
Off สอง
อ่า โอ เค
Folder View
รู้เลยว่าผมใช้ โอ บี เอส Studio ในการบันทึกหน้าจอแล้วก็ทำการสาธิตไปด้วยนะครับ ก็จะเป็นการตั้งค่า maximum processor นะครับผม ไม่ว่าจะเป็น on battery อ่าถ้าคุณใช้งาน Notebook แต่ถ้าคุณใช้ พี ซี เนี่ยก็จะมี plug-in ตัวเดียวนะ อ่า ดังนั้นค่าที่ผมพาตั้งเนี่ย อ่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ sleep เรื่องของ display เนี่ย ถ้าคุณเป็นคอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะ อ่า ไม่มีแบตเตอรี่ในตัวก็จะไม่มี on battery นะครับ มีแต่ส่วนของ plug-in อย่างเดียว อ่า ซึ่งก็ทำให้กลายเป็นอย่างตัวนี้ processor ตัว maximum processor ก็ให้กลายเป็น เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาว่ากันว่าทำให้เครื่องร้อนน้อยลง ตอนนี้เครื่องผมร้อนไหมเนี่ย ก็ยังร้อนอยู่นะ แต่ร้อนไม่ร้อนจัดเหมือนที่เคยตั้งเต็มร้อย แต่ว่า อ่า เดี๋ยวผมลองเช็คหน่อยสิครับว่าตอนนี้ผมเปิด โอ บี เอส อ่า บันทึกหน้าจอไปด้วย แล้วก็ อ่า ตรงนี้ทำสื่ออยู่เนี่ยครับ ผมใช้ตัว Resource Monitor ส่วนเสริมของ NVDA นะครับ โดยการใช้ อ่า เอ็น วี ดี เอ Key บวก Shift บวกเลขหนึ่ง
Average C P U load สิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ core หนึ่ง colon ยี่สิบสามจุดห้าเปอร์เซ็นต์ core สอง colon สิบแปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ core สาม colon ยี่สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ core สี่ colon สิบห้าจุดสี่เปอร์เซ็นต์ core ห้า colon สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ core หก colon สิบสองจุดสี่เปอร์เซ็นต์ core เจ็ด colon สี่จุดสองเปอร์เซ็นต์ core แปด colon สามจุดสี่เปอร์เซ็นต์จุด
โอ้ ทั้งหมด แปด core core จริง core เสมือนนะครับ ของ ซี พี ยู ของผมเป็น ซี พี ยู ของ เอ เอ็ม ดี Ryzen สองพัน นะครับผม Ryzen สองพันห้าร้อย ยู ตัวเนี้ยก็ยังทำงานใช้ โอ บี เอส ก็ไม่ได้กินทรัพยากรของเครื่องมากนัก แต่ถ้าผมใช้ Movie Maker หรือใช้อะไรต่างๆ หลายๆโปรแกรมรวมกัน Movie Maker เวลา Export เนี่ย ซี พี ยู ขึ้นไปที่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เต็ม ร้อยเปอร์เซ็นต์ กันเลยก็มี แล้วเครื่องก็จะอืดลงอืดลงนะครับดังนั้นก็อยู่ที่โปรแกรมว่ามีการดึงทรัพยากรของเครื่องมากไปใช้มากน้อยเพียงไหนนะครับ เดี๋ยวก็จะลองใช้ดูเหมือนกันว่า เอ๊ะ ตอนที่เราผมใช้ ซี พี ยู เยอะๆ โดยการตรวจสอบด้วย Resource Monitor ของส่วนเสริมของ NVDA เนี่ย จะทำให้ เอ่อ เครื่องร้อนน้อยลงหรือเปล่าเนาะ หรือเครื่องเนี่ยก็จะไม่อืดหรือเปล่า แต่ตอนเนี้ย เอ่อ ถ้าโปรแกรมบันทึกหน้าจอของผมไม่ค่อยได้กินทรัพยากรอะไรมากนัก ก็เลยตั้งไปก็ยังไม่รู้สึกเพราะว่ามันยังวิ่งไม่ถึงร้อยนะครับ ถ้า ถ้า เท่าที่ใช้มาประมาณอาทิตย์หนึ่งในการเซตค่าตรงนี้ ก็ยังไม่รู้สึกแตกต่าง ถ้าเราไม่ได้ใช้เครื่องแบบเต็มเหนี่ยวเต็มกำลังที่ไปให้เครื่องร้อนจัดและเครื่องหน่วง ดังนั้น เอ่อ ก็ลองตั้งกันดู เพราะว่าเขาว่ากันว่าตั้งแล้วจะทำให้เครื่องร้อนน้อยลงเมื่อเครื่องทำงานหนักๆ อ่า คือเครื่องทำงานหนักๆ เครื่องจะไม่ร้อนจัดร้อนจีเหมือนเดิม แล้วเครื่องก็จะไม่อืด เครื่องก็จะไม่ค้าง เพราะว่าหลายคนเนี่ยประสบปัญหาเคยเจอไหมเครื่องร้อนจนรีสตาร์ทเองหรืออะไรเอง ตั้งแบบนี้อาจจะพอช่วยได้หรือเปล่า ไม่รู้แต่ว่าเขาว่ากันว่า บริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ plus ช่วงนี้ก็เลยลองมาลองตั้งให้ดูว่าตั้งแบบนี้เขาว่ากันว่านะครับ ก็ค่าอื่นๆ ผมไม่ได้พาให้ตั้งนะครับ ดังนั้นถ้าใคร advance ไปกว่าผม ก็ตั้งแล้ว ตอนโทรมาช่วย ช่วยบอกนิดนึงว่าคุณไปตั้งค่าตรงตรงเมนูไหนหรือเพื่อเปิดเสียงแล้วพาไปดูเมนู ผมจะได้ลองวิเคราะห์ว่าเอ๊ะค่าเดิมจะได้เทียบกับเครื่องผมว่าค่าเดิมมันเป็นยังไง แล้วจะได้ปรับค่าคืน เพราะว่าค่าต่างๆเหล่านี้ผมแนะนำว่าเราไปตั้งค่าอะไรตรงไหนที่ไม่คุ้นเคย ก็ควรที่จะจำวิธีการและขั้นตอนเพื่อไปคืนค่าเหมือนอถ้าอีกอาทิตย์สองอาทิตย์ผมรู้สึกว่าตั้ง เก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วไม่เป็นผลเนี่ยผมต้องบอกครับอีกเครื่องนึงอ่ะผมผมผมไม่ไม่ยอมทำตามเขาว่ากันว่าด้วยนะ ผมไปตั้งให้เหลือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ของอีกเครื่องนึงด้วยอ่าก็ลองใช้กันดู ถ้าผมรู้สึกว่าใช้ไม่โอเค กลับเดี๋ยวผมก็จะกลับมาเป็นค่า default ของ Windows ให้กลายเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ทั้งอ่า maximum processor เนี่ย on battery หรือ plug in ของผมให้เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิม วันนี้ก็ลาไปก่อนดีกว่ากับเขาว่าเป็นว่ากับซีโชควอรินันบริการหมอคอม หนึ่งสี่หนึ่งสี่ พลัสครับ สวัสดีครับผม
หมอคอมรีวิว